อารุณสวัสดิ์ค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งมีหน้าตาฟรีกับตัวละครฟรีมาแจกถึง แปด หน้า แถมมีหัวร่องหนน้องแมวสุดน่ารักด้วย น้องๆคนไหนนะคะที่กดรับทันคอมเมนต์ใต้คลิปพี่แป้งมาหน่อย พี่แป้งอยากรู้ค่ะว่าจะมีน้องๆกี่คนที่สามารถรับทันทั้งแปดชิ้นบ้าง และน้องๆคนไหนนะคะที่เปิดเทอมแล้วก็บอกพี่แป้งด้วยนะ บอกเลยนะคะน้องๆว่าอันนี้นะคะจะมีตัวละครที่เป็นแบบเออน้องเกมเมอร์สุดน่ารัก มีตั้งหลายชิ้นเดี๋ยวพี่แป้งนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆได้กดกันนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะไม่รู้จะเสีย Robux ตอนไหนไปดูกัน